ครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC หล่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ วันนี้ก็ลงมาทุ่งนาอีกแล้วนะครับเนาะ มาชม มาดูครับ หลังจากที่มาตัดหญ้าครับ เริ่มขึ้นเหมือนเดิมครับนี่ น้ำครับเต็มสระเนาะ นี่ครับหญ้า เดี๋ยวจะได้ทำความสะอาดเนาะครับเนาะ ตัดหญ้าครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับเนาะ ข้าวครับเขียวครับ ตรงไหนที่มีน้ำขังนะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับ ก็จะเขียวนะครับ ที่มีน้ำขังใส่ปุ๋ยแล้วก็จะเขียวขจีนะครับเนาะ ครับ กล้วยนะครับ แล้วก็กำลังจะแก่นะครับ หนึ่งเครือครับเนาะ ครับ มาสางใบกล้วยด้วยเนาะครับเนาะ โอ้ย ลมแรง ลมแรง น้ำเต็มสระมะพร้าว มีบางต้นนะครับที่ไม่ทันเพื่อนนะครับเนาะ <laughs> หลายๆ ต้นก็ใหญ่นะครับ ปีนี้น่าจะออกเครือออกกระรายนะครับเนาะ น่าจะเริ่มติด ครับ นะครับ หญ้าเริ่มขึ้นอีกแล้วครับ <laughs> โอ้ ครับนี่ น้ำก็เต็มสระนะครับ ขึ้นมาเกือบถึงโคนมะพร้าวเนาะครับเนาะ <laughs> ครับนี่ ใกล้ถึงโคนมะพร้าวเลยครับนี่ ครับ ใกล้ถึงโคนมะพร้าวเลยนะครับนี่ ครับ เป็นน้ำจากฝนที่ตกติดต่อกันหลายวันนะครับเนาะ ก็น้ำเต็มสระนะครับ ถ้าเกิดแล้งขึ้นมานะครับ ก็สามารถสูบใส่ข้าวได้นะครับเนาะ ครับ หลังจาก2 วัน <laughs> ไม่มีคลิปเลยครับ ไป ธุระหลายที่นะครับ แล้วก็ เดินทางไปโคราชนะครับแล้วก็ ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยไปดูบ้าน ให้ลูกสาว ที่โคราช นะครับ ก็รีเวทบ้านใหม่ รีเวทบ้านใหม่ซ่อม ไม่ใช่ซ่อมครับ เพิ่มเติมนะครับเนาะเรียกว่า ขึ้นบ้านใหม่ไม่ทันนานนะครับก็ มีต่อเติม ครับต่อเติมเพิ่มขึ้น ต่อเติม ครับ ชมบรรยากาศ ทุ่งนานะครับนี่ ตอนนี้เริ่ม กักเก็บน้ำแล้วครับนี่น้ำแทบจะล้น นะครับแทบจะล้นคันนานะครับ บรรยากาศนะครับเนาะทุ่งนาโอ้ย เขียวขจีดูแล้วร่มรื่นนะครับเนาะ <laughs> มีแรงครับลงมาทุ่งนานะครับเนาะ ก็เป็นยังไงพ่อพ่อแม่ FC นะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์เมื่อคืน นะครับเรียกว่าออกงานครั้งแรกวันแรกนะครับเนาะ หลังจากเปิดวงมาแล้วนะครับ ช่วงแรกฝนตกนะครับเนาะแต่ก็ฝนหยุด ได้แสดงนะครับ จนถึงสว่างนะครับเนาะไม่มีอุปสรรคนะครับเนาะสนุกสนานนะครับมวลกรุบเนาะ <laughs> สำหรับเมื่อคืนนะครับก็ บัตร140 บาทนะครับก็น่าจะโอเคอยู่นะครับเนาะ ถึงฝนจะตกในช่วงแรกแต่ก็ หยุดให้ได้ทำการแสดงนะครับจนถึงสว่างนะครับก็ เห็นบ่าวตุ้ยบอก น่าจะประมาณ 3,000 กว่าคนนะโอ้น่าจะโอเคเนาะครับเนาะ ครับ ยังไม่มีกลุ่มปิดนะครับเมื่อคืน ก็ได้ดูหลายๆช่องไลฟ์สดนะครับมีช่อง อาชิตะมีช่อง ครูน้อย นะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะครับเนาะ <laughs> แล้วก็อีกหลายๆช่องนะครับเนาะได้ดูครับก็ต้องขอบคุณ ทุกๆช่อง นะครับเนาะ แต่วันนี้นะครับ ก็จะเดินทางมา ต่อที่จังหวัดนครราชสีมานะครับวัดหนองไผ่ อำเภอเมืองนครราชสีมานะครับเนาะ สำหรับกลุ่มปิดก็เริ่มจากวันนี้นะครับเนาะ วันที่6นะครับ ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ เรียกว่า มี เหมากลุ่มปิดนะครับ เท่าไหร่777 บาทบ่ครับ777จำแม่นแต่รายวัน 88 รายวัน88 88 บาท 88 คะแนน <laughs> ครับเข้าไป กลุ่มปิดได้เนาะครับเนาะ แล้วก็วันนี้จะได้ทราบนะครับว่าทีมงานนะครับเบื้องหลัง นะครับ จะเอาอยู่ไหมครับเนาะ จากการเดินทาง200 กว่ากิโล จากชัยภูมินะครับเก็บ นะครับเวทีนะครับเก็บไฟเก็บคือทุกอย่างนะครับเนาะ แล้วเสร็จก็จะเดินทางมาที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็น่าจะหลายชั่วโมงอยู่นะครับเนาะ แล้วก็จะได้ ตั้ง เวทีประกอบ ต่างๆคอยดูว่าจะ เสร็จในช่วงไหนอย่างไรนะครับให้กำลังใจนะครับทีมงานเบื้องหลังสาวน้อยลำเพลินโชว์ นะครับโดยการนำของบ่าวตุ้ย <laughs> เสียนนท์นะครับ ก็ไปด้วยนะครับการใช้วิไลศิลป์นะครับติดตาม ถ่ายคลิปนะครับแล้วก็ ขอให้กำลังใจกันอยู่นะครับขอฝากพ่อแม่ FC นะครับชาวโคราชหรือบ้านใกล้หรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ มาดูมาชมกันได้นะครับ หรือจะ ท่านใดที่ไม่ได้ ไปหน้าเวทีนะครับก็เข้าไปที่กลุ่มปิดนะครับเนาะสาวน้อยลำเพลินโชว์ รายวันก็88 บาท นะครับเนาะ3 วันนะครับ เดี๋ยวทักไปนะครับ รายละเอียดนะครับก็จะขึ้น ให้กับทุกท่านว่าจะชอบ แบบเหมาแบบ3 วันหรือ ตลอด น่าจะ9 วันใช่ไหมครับ9 วันเนาะถ้าจำไม่ผิดเนาะครับ777ครับ ฝากพ่อแม่ FC นะครับเนาะ ช่วยกดติดตามช่องทรง ชาแนลนะครับกดให้กำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับให้กับทางช่องนะครับก็ เดี๋ยวก็ได้ เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับก็จะได้ติดตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับตลอดจนสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเนาะ พร้อมกับพ่อแม่ FC นะครับเนาะแล้วก็ ยูทูบเบอร์อีกหลายๆช่องนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้แล้วนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลก็ให้กำลังใจนะครับเนาะขอบคุณทุกท่านทุกไลค์นะครับที่กดให้ ครับขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับพบกับไลฟ์หน้าครับผม